อร่อยจังเลยนะเนี่ยไอติมช็อกโกแลตอะโบสนใจจะกินไอติมช็อกโกแลตกับฉันไหม นายไม่กินเหรอ เฮ้ยหมดซะละ ซื้อมากินได้แป๊บเดียวเอง อยากกินช็อกโกแลตเยอะๆจังเลยนะ ไปถามพี่ฝนสิว่าในตู้มีไอติมหรือว่าขนมที่เป็นช็อกโกแลตอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ถ้าได้ทั้งเมืองเป็นช็อกโกแลตก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเดินไปตรงไหนจะได้หักตรงนั้นกินเลย ก๊อกก๊อก พี่ฝน พี่ฝน
ใครมาเรียกเราหน้าบ้านอะปุ๊กปิ๊ก
พี่เอกเองเข้าไปแล้วนะ
ฮะอยู่ดีๆก็เข้ามาเฉยเลย
คือว่าพี่เอกอยากจะทำให้บ้านพี่เอกกลายเป็นช็อกโกแลต
หืมอะไรนะ
คืออยากกินช็อกโกแลตอ่ะอยากทำให้ที่บ้านเป็นช็อกโกแลตทั้งหลังเลยอ่ะ
อ๋อก็ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อไง
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
พี่เอกไปซื้อมาไอติมเมื่อกี้ถ้วยสุดท้าย
อ๋ออย่างนี้ก็ไปซื้อนอกเมืองก็ได้นี่นะ
เขาบอกว่าช็อกโกแลตไม่ส่งมาอีกหลายเดือนเลย
อ้าวแล้วทำไงอะทีเนี้ย
ก็เลยรู้สึกอยากกินขึ้นมา
แล้วจะทำยังไงต่อบ้านพี่ฝนก็ไม่มีพี่ฝนไม่กินช็อกโกแลตอ่ะ
โถเอ้ยงั้นเดี๋ยวพี่เอกไปหารองอาจารย์ใหญ่ก็ได้
หารองอาจารย์ใหญ่ทำไมอ่ะ
เผื่อเขาคิดได้ว่าจะทำไงให้เมืองทั้งเมืองเป็นช็อกโกแลต
ทำยังไงให้เมืองทั้งเมืองเป็นช็อกโกแลตงั้นเหรอ
<laughs> ครั้งที่แล้วเขายังทำต้นช็อกโกแลตยักษ์เลย
ฮะแล้วจะไปทำอีกทำไมวุ่นวายนะ
ก็ไม่เอาแล้วแค่ขอเปลี่ยนบางที่ให้กลายเป็นช็อกโกแลตอย่างเช่นที่บ้านพี่เอกเนี่ย
ทำบ้านทั้งหลังเป็นช็อกโกแลตงั้นพี่ฝนก็ทำบ้านทั้งหลังเป็นสตรอเบอรี่ได้อะสิ
นะเดี๋ยวดิเดี๋ยวพี่เอกเพิ่งจะเริ่มทำช็อกโกแลตพี่ฝนจะทำสตรอเบอรี่เลยเหรอ
เออ
นี่ไงรองอาจารย์ใหญ่อยู่นี่ไง
มีอะไรอ่ะไปหารองอาจารย์ใหญ่แล้วเขาจะให้เรามาเหรอ
จำได้ว่าในเครื่องเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอ่ะมันมีบางเมนูที่เปลี่ยนเป็นของกินได้ด้วยนี่ รองอาจารย์ใหญ่ครับผมขอยืมเครื่องแปลสภาพอากาศหน่อยได้ปะ
ใครเดินมาหาฉันเนี่ย
ผมเอง
ผมน่ะใคร
อาจารย์หันมาสิครับอาจารย์คุยกับทีวีทำไม
ฮะ อ้าวไม่รู้นี่ไม่รู้ใครมามีอะไรอ่ะ
คือผมอยากเปลี่ยนบ้านทั้งหลังผมให้กลายเป็นช็อกโกแลตครับ
เออใครจะไปทำอย่างนั้นได้อ่ะ
เอาแล้วไอ้ปุ่มที่เขียนว่าช็อกโกแลตของอาจารย์นั่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อฉันเอาไว้ทำกินตอนเช้าฉันหิว
งั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเองได้ไหมอ่ะ
ฮะนายจะไปเปลี่ยนเองอ๋อ แต่ว่า ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกนะอาจารย์มันมีระบุพิกัดไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมใส่เลขบ้านผมลงไป
ใส่เลขบงเลขบ้านอะไรฉันทำได้แค่ชามเดียว
ชามเดียวที่ไหน แสดงว่าอาจารย์เขาไม่รู้ตรงนั้นใช่ไหม มาเร็วพี่ฝน
ไม่รู้อะไรอ่ะเขาเป็นคนสร้างแล้วเขาจะไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
เขายังไม่รู้เลยว่ามันใช้งานยังไงอะบางอันน่ะ
แต่เขาก็บอกแล้วนี่นะเขาไว้ทำกินตอนเช้าแค่ชามเดียวอ่ะ
แสดงว่าเขาใส่สโครบของที่อยู่ช็อกโกแลตน้อยเกินไป
แล้วพี่เอกจะทำยังไงอ่ะ
พี่เอกคิดว่าพี่เอกจะตั้งพิกัดหน้าบ้านพี่เอกไว้
ทำไว้
ใช่เอาแค่ต้นไม้ก็ได้นะ
ต้นไม้ช็อกโกแลตเหรอ
ก็ดีไงได้กินทั้งวันเลย
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องซื้อ
ก่อนอื่นก็ใส่เลขที่บ้านเลขที่ 2ฮะ
ปุ๊กปิ๊ก ฉันคิดว่านะฉันไม่ต้องซื้อปลาทูให้นายไปหลายวันแน่นอนเลย
พี่ฝนมันทำปลาทูไม่ได้อะ
อ้าวกำลังจะบอกอยู่เจียวว่าให้ทำต้นไม้ปลาทูให้ด้วย
เหรอเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะเอาใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ออกมาไหมอ่ะ
กำลังประมวลผลอยู่เว้ย เขายิงอะไรขึ้นไปบนฟ้าด้วย
เฮ้ย นั่นมีสีสายลุงเปล่งประกายออกมา
แล้วไงต่อ
มันจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่นอนเลย
ปกติก็อย่างนั้นนะแต่คราวนี้พี่เอกคิดว่าไม่แล้วล่ะมั้ง
ไม่ก็คือ
ไม่รู้
เอาแล้วตกลงใส่พิกัดไปถูกหรือเปล่า
ก็ใส่บ้านพี่เอกไงเลขที่2พี่ฝนเลขที่1ไง
ฮะ แล้วบ้านทั้งหลังจะกลายเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
ไม่รู้ดิพี่เอกก็พยายามบีบให้เหลือแค่ต้นไม้หน้าบ้านแล้วอะ
งั้นก็ดีรีบไปกันเลยดีกว่าพี่ฝนอยากชิมต้นไม้ช็อกโกแลตแล้วอ่ะ
แล้วถ้าเกิดต้นไม้หน้าบ้านเปลี่ยน แล้วบ้านพี่เอกเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตจะละลายไหมเนี่ย
ก็รีบกินให้หมดไง
จะให้กินหมดไงอะบ้านทั้งหลัง
เอาก็เอาไปแจกเพื่อนไง
ฮะเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอุ๊ยโอ้โหโทษทีนะเดี๋ยวเอาไปซ่อมให้ พี่เอกคิดว่าต้นไม้ช็อกโกแลตก็น่าจะเพียงพอกับการกินไปได้ทั้งเดือนแล้วพี่ฝน
ฮะ กระเทาะเปลือกต้นไม้แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นน่ะเหรอ
ก็ดีเหมือนกันนะ เอาละถึงบ้านแล้วไปดูกันดีกว่าว่าต้นไม้ช็อกโกแลตของพี่เอกโอเคยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
โห ช็อกโกแลตล้นออกมา
พี่เอกว่า มันช็อกโกแลตเยอะไปหน่อยนะ
เฮ้ยก็ดีแล้วไง
ทั้งบ้านเลยอ่ะ
ดีเลยแบบนี้เราก็เอามาหั่นแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นดีกว่า
มันเยอะเกินไปอ่ะ
มันเยอะเกินไปยังไงอ่ะ
แล้วพี่เอกจะนอนไหนเนี่ย
<laughs> โอ้โหเป็นทั้งบ้านเลยเหรอ
เออ ลงเลขที่บ้านไปเลยได้ทั้งหลังเลยอ่ะ
โอ้ก็ดีเลยแบบนี้พี่เอกก็ แกะมากินเลยดีกว่า
ดีนะรถของพี่เอกยังไม่เป็นนะ
ฮะแกะมากินเลย
เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปลี่ยนรถทั้งเมืองให้กลายเป็นช็อกโกแลตไปเลยดีกว่า
อ้าวแล้วจะไปเปลี่ยนรถทั้งเมืองเป็นช็อกโกแลตทำไมอ่ะ
สวยดีออก
สวยยังไงนี่
เฮ้ยพี่ฝน
มีอะไรเหรอ
มันเป็นแค่ขอบนอก
ขอบนอกกรอบนอกนุ่มในเหรอ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะเปลี่ยนทั้งเมืองให้กลายเป็นช็อกโกแลตรถทั้งเมืองจะกลายเป็นสีช็อกโกแลต
อ๋อได้เลย
ก่อนอื่นจะต้องเป็นอาชีพนี้ก่อนนะทุกคน เอาละนะเดี๋ยวเอารถพี่เอกไปเอาคันไหนดีนะ พี่ฝนยังอยู่ปะเนี่ย
ยังอยู่ไงก็อยู่ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจะเปลี่ยนแล้วไว้ที่ร้านนะ
อ๋อได้เลย
เอาละเอารถไปเปลี่ยนก่อนปรื๊ด เอารถพี่ฝนเปลี่ยนด้วยได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนรถพี่ฝนทำไมเดี๋ยวพี่ฝนไปเปลี่ยนเอง
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เอารถพี่ฝนก็จะกลายเป็นสีชมพูไง
ไม่เอาหรอกเอาสีช็อกโกแลตดิ
ไม่เอาหรอกพี่ฝนสีชมพู
ก่อนอื่นก็ต้องเข้าไปที่นี่ปั๊บแล้วก็สีช็อกโกแลต
ฮะเปลี่ยนได้เปล่า
ได้อยู่
เฮ้ยเท่ชะมัดเลยอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
เอออย่างเท่
มอไซค์ช็อกโกแลต
เอออย่างเท่เลยขอบอก
เดี๋ยวเอาจอดไว้แถวนี้ก่อน
ได้เลย
แล้วพี่เอกก็จะกลับมาเอาคันนี้ไป ทำไมรถแปลกๆ
รถมันในนี่เปล่ายางดุ้งก็เปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเอาละเดี๋ยวพี่เอกจะขับไปเปลี่ยนก่อนนะพี่ฝนอยู่ไหน
อยู่นี่ไงอยู่นี่
ระวังรถชนยืนดี
ยืนดีๆก็ขับให้มันดีๆหน่อยสิ
ๆนี่ก็พยายามอยู่เนี่ย
แล้วเป็นไงมั่งอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจะขับมาเปลี่ยนก่อน
อ๋อได้เลยได้เลย
ปะลึบปึ๊บปั๊บสวัสดีครับ เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีเป็นช็อกโกแลตเหรอครับ
ช็อก โกแลตครับวันนี้ผมจะทำสีช็อกโกแลตครับ
อย่าลืมจ่ายตังค์ผมด้วยนะครับ
จ่ายแล้วไงครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่ขับไปโชว์พี่ฝนดีกว่า มาแล้วทุกคน
ระวังขับให้มันดีๆอย่ามาชนท้ายพี่ฝนนะ
นี่ไงรถสีช็อกโกแลต
โอ้ยอย่างสวยเลยอ่ะ
ก็สีสวยดีเหมือนกันนะ
สีสวยสีสวยใช่ใช่
แต่ว่ารถกินไม่ได้แค่นั้นเอง
ก็ลองชิมดูก่อนไหมอ่ะ
มันจะได้เข้ากับบ้านพี่เอกไง
เป็นไงมั่งอ่ะ
เท่อะ
โอ้กินได้ยังอ่ะ
ก็กินได้นะแต่ยังไม่กินตอนนี้รู้สึกอยากทำอย่างอื่นเพิ่มเติมอ่ะ
แล้วไปทำอะไรอีกอ่ะ
เปลี่ยนรถคันอื่นให้กลายเป็นสีช็อกโกแลตด้วยเลยดีกว่า
โอ้จะไปเปลี่ยนทำไม
มันเท่ดีออก
เอาแล้วแต่
ไม่เป็นไรตังเหลือตังเหลือครั้งที่แล้วซื้อบ้านมา <laughs> ขายทิ้งไปแล้วบ้าน พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
ไปเปลี่ยนรถคันอื่นกัน
ไปไหนอ่ะ แล้วจะไปเปลี่ยนทำไมรถพี่ฝนไม่เอาพี่ฝนจะเป็นสีชมพู
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกสีช็อกโกแลตก่อนวันนี้เดี๋ยวค่อยสีชมพูพรุ่งนี้ก็ได้
โอ้
มาแล้วมาแล้ว เปลี่ยนเป็นสีช็อกโกแลต
เปลี่ยนทำไมเล่าปะโถเอ้ย
เอาก็อยากให้มันเป็นสีช็อกโกแลตอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะทำเป็นสีชมพู
เพราะพี่ฝนก็ชมพูอยู่แล้วนี่ช็อกโกแลตมั่งสวย
โอ้ไม่เอาหรอกนะ
เท่ดีออก
โอ้ปุ๊กปิ๊กบอกเขาสิว่าฉันไม่ชอบสีช็อกโกแลต
บอกไงเขาเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
ฉันอยากได้เป็นสีชมพูมากกว่า
ก็เดี๋ยวก็เอาไปเปลี่ยนเอาดีคลิปพี่ฝนอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
บูบูบู
พอใจยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน
มีอะไรอีกอ่ะ
เราสามารถเปลี่ยนรถสีอื่นคันอื่นให้กลายเป็นสีช็อกโกแลตทั้งหมดทั้งเมืองเลยได้ใช่ไหม
โอ้แล้วแต่เลย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกขอเปลี่ยนก่อนนะ เอาละครับสวัสดีครับคุณลุงไม่รู้ครับ
โอ้โห ใครกระแทกฉันหล่นลงมาจากรถเนี่ย
ผมไม่ได้กระแทกครับวันนี้ผมจะพาคุณลุงเนี่ยไปเปลี่ยนสีรถฟรีเอาเป็นไรครับ
น่ากลัวชะมัดเลยใครก็ไม่รู้กระแทกฉันตกลงมาจากรถเนี่ย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีรถให้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับมาหาคุณลุงอีกทีหนึ่งนะครับนี่เอามาเปลี่ยนให้ซะเลย ต้องเป็นสีช็อกโกแลต
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้เข้ามาใช้บริการบ่อยมากเลยโอ้พวกผมนี่รวยเลยละครับคราวเนี้ย
เอาล่ะต่อไปก็เป็นคันนี้มาหรือยังนะ จะมาจากทางไหนล่ะอ๋อเจอแล้วคุณลุงครับ
โอ้ใครเข้ามาในรถของฉันเนี่ย
เดี๋ยวผมเอารถไปเปลี่ยนสีให้นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อเปลี่ยนสีรถให้ฉันเหรอ
ใช่แล้วผมจะเปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีช็อกโกแลตครับ
โอ้มาอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
นี่ไงครับช็อกโกแลตครับ
โอ้สวยมากเลยนะครับเปลี่ยนอีกหลายคันเลยครับวันนี้ผมร่ำรวยแน่นอน
ได้เลยนะครับวันนี้ผมจะเปลี่ยนให้หมดทุกคันเลยเอาละจอดไว้ก่อนนี่ปั๊บ ได้แล้วแล้วก็ยังเหลือคันไหนอีกนะ จะว่าไปที่นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเหลืออีก2คัน อยู่ทางไหนกันเนี่ย มาแล้วอุ้ยรอต้องนาน คุณลุงครับ
ปีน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 ระวังรถระวังลาด้วยนะครับข้ามถนนระวังด้วยนะครับ
ผมเห็นแต่รถผมยังไม่เห็นลาคุณลุงครับโอ้โห
เฮ้ ใครมาชนฉันเมื่อกี้นี้น่ะ
ผมไม่ได้ชนผมจะเปิดประตูคุณลุงรีบไปเลยเหรอโอ้โห
แล้วมาเปิดประตูรถฉันได้ยังไงฉันกำลังวิ่งขับรถอยู่
ก็ผมจะเปลี่ยนสีรถให้คุณลุงวันนี้เปลี่ยนฟรีนะครับคุณลุง
อ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนฉันชอบสีนี้อยู่แล้ว
หนีไปซะแล้วอะทำไงดีอะ
เมื่อกี้ใครโดนรถชนเนี่ยแถวนี้มีฉันโดนชนได้คนเดียวนะ
มีผมเมื่อกี้เนี่ยครับเอ้ยนี่ไงเจ๊นี่ไง
ฉันไปดีกว่ารีบไปใครจะมาเปลี่ยนสีรถให้ฉันฉันไม่เอาฉันชอบสีน้ำเงิน
โอ้โหขับหนีเฉยเลยทำไงดีอะเนี่ย เฮ้ยงั้นรอตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวต้องวนมาอีกแน่นอนเจ๊ครับหลบหน่อยหลบหน่อย
นี่เธอเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
ผมกำลังเปลี่ยนสีรถให้ทุกคนในเมืองอยู่ครับ มาแล้วมาแล้วไฟแดงไฟแดง คราวนี้ได้แน่นอน รอบนี้ไม่น่าพลาด
จอดเบรกเอียด
เฮ้อนี่ลุงครับผมขอเอารถไปเปลี่ยนสีก่อนนะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องฉันไปแจ้งตำรวจดีกว่า
แจ้งทำไมผมเปลี่ยนให้ฟรีนี่แน่
ฉันไม่อยากเปลี่ยนสีรถคุณตำรวจครับมีคนเอารถของผมมาเปลี่ยนสีนะครับ
ผมเปลี่ยนให้ฟรีแท้ๆนี่คุณลุง
ผมไม่อยากได้นี่ดะ
เอา
รถอะไรก็ไม่รู้สีเหมือนช็อกโกแลตเลย
โถเอ้ยที่ตอนเป็นรถสีชมพูก็เห็นไปแจ้งความเหมือนกันนี่นะ <laughs> อ้าวทำไมถึงชอบสีชมพูล่ะครับ
ผมชอบสีชมพู แหมใครๆเขาก็ชอบสีชมพูกันทั้งนั้นแหละนะ
เฮ้ยแต่วันนี้พี่เอกจะทำสีช็อกโกแลตนี่นะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนขาดไปหนึ่ง อยู่หรือเปล่านะ ฮัลโหล อยู่นี่จริงๆด้วยมา เดี๋ยวฉันจะพานายไปเปลี่ยนสีนะวันนี้ นายจะกลายเป็นม้าช็อกโกแลตหรือเปล่า เปลี่ยนได้เปล่าเนี่ยเข้าไปดิ เฮ้ยได้จริงได้จริงด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนสีม้าก็ได้เหรอเนี่ย โอ้โหม้าช็อกโกแลต อย่างเท่เลยอะทุกคน ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วเหลือยานพาหนะอีกแค่อย่างหนึ่ง รีบเอาขึ้นมาแล้วก็มาเปลี่ยนสีกันดีกว่า ปื๊ด เอาแล้วนะ พี่ครับหลบหน่อยครับผมจะเปลี่ยนสี
โอ้โหนี่ถึงขนาดเอาเฮลิคอปเตอร์มาเลยแล้วครับเนี่ย
ใช่แล้วมันสูงระวังโดนตีใบพัดตีนะครับ
โอ้ระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะกระเด็นไปไกล
สีช็อกโกแลตโอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะพี่ฝนดูดิ
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยสวยเหมือนกันน่ะ